ชุดนี้จะเป็นบามันบามันร้อย โอ้จะมีหมาหน่อยนะ อาหารเลยอาหารเลย
อาหารข้น
อาหารข้น
สูตรน้ำผม
เริ่มเริ่มอ้วนแล้วจากความผอม สูงร้อยสี่สิบแล้วเนี่ยวะบุญเลยเลย
เฮ้ย
ไก่แน่ๆ ชุดนี้จะเป็นบามันร้อยแล้วครับ
ไอ้สามตัวนี้ลูกผสม
สามตัวนี้ลูกผสม
เอ่อร้อยอยู่ข้างนู้น เดี๋ยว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 ตีเลย
เลี้ยง เลี้ยงแบบยืนลงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
มีพื้นที่เดินนิดหน่อย
มีพื้นที่เดิน อันนี้บามันเลือดร้อยนะครับนี่เลือดร้อยเนี่ยเลือดร้อยทั้งหมด
อยู่เฉยๆเลย
หิวอาหาร <laughs> ชุดนี้เลือดร้อย เลือดร้อยมาจาก เอส เค ใช่ไหมครับ
ครับ
จาก เอส เค อ่า
แม่พันธุ์
แม่ เอ เค
ซื้อจาก เอ เค แต่เป็นแบรนด์ของ พี่ชายเขา
อ๋อครับ
เป็นแบรนด์ทิเบตบัลเล่
ชุดนี้กับแม่ตัวนี้
อันนี้ลูกแจ็ค เจ็ดสองเก้าวะ
ลูก
จำไม่ผิด
เจ็ดสองเก้ากับแม่นี้ใช่ไหม
แม่นี้
ครับ อ๋อลูกนั้นตัวนั้นกับแม่นั้น
ตัวนู้นแม่ขาว
แม่ขาวนะครับอ๋อแต่นั้นมันวัวท้อง
งัวท้องก็แม่ลูกขาวกัน
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นแม่ของ
ครับ ได้ได้สามเมียแล้ว
สามตัวเมียเลย
สามตัวเมีย
ไม่มีตัวผู้
สี่ตัวได้ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวผู้ขายไป บุรีรัมย์แล้ว
ครับ
แปดหมื่น
ขายไปบุรีรัมย์พ่อพันธุ์ เราให้อาหารเฉพาะหญ้า หญ้ากับฟางครับ
หญ้ากับฟาง
แล้วมีอาหารเสริมนิดหน่อย
อาหารข้นนิดหน่อย ค่อยๆแม่พันธุ์เราไม่ได้ประกวดเราไม่ค่อยได้เลี้ยงอ้วนไง
เสร็จที่นี่จะเน้นเลือดร้อยนะครับ
เลือดร้อย
เลือดร้อยแต่ราคาราคายังจะดี
ราคาไม่ไม่แพงอะไรเพราะว่า งัวเราฟักเองไงผมซื้อตัวนี้มาสามแสนห้า
ตัวนี้
เออ
สามแสนห้า
แล้วก็ได้ลูกตัวนู้น เนี่ย
ตัวนี้สามแสนห้าแล้วมาได้ลูกตัวนี้เหรอครับ
อ่า ได้ลูกตัวนี้
อืม
แล้วก็
เท่าแม่ละ
แล้วตัวนี้
แล้วก็ได้แม่ขาวอีก
เออแล้วก็ ตัวตัวรองตัวนี้ขายไปแล้ว แล้วก็ได้ตัวเมียตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ขาย ขายตัวผู้ไป สี่ตัว
สี่ตัวแล้ว
ได้คือได้ทุนคืนแล้วนะ
โอ้ยเหลือเหลือทุนแล้วมั้ง
<laughs> กำไรเพียบ <laughs>
สามตัวนี้กี่ปี
สี่
สี่ปี
ปี
เพราะเพราะเขาออกลูกมาสี่ห้าวันเขาไปตัดผสมปุ๊บติดปั๊บ
อืม ตัวนี้นะ
อ่าตัวแม่เขาอะ
ครับ
อันนั้นพี่ใหญ่ตัวแดงนะพี่ใหญ่
ตัวแดงนั้นแบ่งไหมมีมีมีตัวไหนแบ่งอ่ะ
ไม่ได้แบ่งเลยพี่
อ๋อยังไม่ได้แบ่ง
ผมกะว่าจะเลี้ยงสัก หกแม่
หกแม่
เออ
ครับ
ตอนนี้มีสี่แม่แล้ว
อืม ก็จะเลี้ยงพวกเลือดร้อยสักหกแม่
เออหกแม่
หกแม่นะพอดี
พอปีที่แล้วได้ตัวผู้สี่ตัวติดเลย ลูกลูกพี่ใหญ่ก็ตัวผู้
ครับ
ลูกแม่นี้ตัวผู้แล้วพี่เขาพี่ตัวนี้ก็ตัวผู้อีกแต่ขายไปแล้วเจ็ดหมื่นเหมือนกัน
อืม
ไม่มี ฮะ สี่ร้อยยี่สิบไปกูซื้อสี่ร้อยวะ เออ
นี่ให้ลูกดี กดหยุดกดหยุดก่อนมามา
ทีแรกเราต้องซื้อตัวแพงหน่อย
ลงทุนทีเดียว
เออลงเดียว
สามแสนห้า
สามแสนห้า
มันเป็นบาบามั่นร้อยนะครับจาก เอฟ เค
งัว
พวกนี้
งัวตัวนี้งัวอีอีทีเนี่ย
ครับ
งัวอีที
อืม นี่ลงทุนมาสามแสนห้าก็ถือว่าคุ้มแล้วครับสี่ตัวเลย
อ่ะ
ตอนนี้ได้ตัวเมียสามตัวตัวผู้ตัวนึง
แล้วมีสามตัวตัวผู้ตัวขายไปแล้ว
ขายไปละ ตัวนี้ถ้าขายก็จะแพงนะเนี่ย
หลักหลักสองกว่าสามสามนั่นแหละ
อืม
ครับ
ก็เนี่ยจะหลักสองสามสองถึงสาม
ตอนนี้ท้องแล้ว
ท้องแล้ว
ท้อง
ท้องกับตัวไหนนะ
เอ เค สี่สามอยู่
เอ เค สี่สามสาม
แม่เขาท้อง เอ เค สี่สามอยู่
ท้องพร้อมกันเนี่ยท้องอีกนะเนี่ย
เออท้องแล้ว
ปีนี้ก็จะเพิ่มมาเป็น
ครับแล้วแล้วตัวนี้ก็ท้องอะไรไอ
เพิ่มอีกสามนะแม่เดียว <laughs> ปีนี้เขาก็จะ
ท้องท้องสามเอ็กอยู่ตัวนี้สามเอ็กแยกเพศ
อืม
ตัวน้องน้องน้องตัวที่สองอะ
อืม
สามเอ็กแยกเพศเนี่ย
ปีนี้ก็จะมีปีนี้จะเพิ่มสามสำหรับแม่นี้นะ
เพิ่มสามแล้ว ครับ
อ่าแม่นี้จะขยายพันธุ์มาจะเพิ่มสาม
คนทางอีสานเขาจะมาหาเลือดร้อยตัวผู้ก็มาหาที่ผมเนี่ย ขายไปสองตัวแล้ว
เป็นพ่อพันธุ์
เอาเป็นคุมฝูง
คุมฝูงพ่อพันธุ์
เพราะว่า แม่ก็อยู่กับเรา
ครับ
เราผสมเองก็อยู่กับเราเขาเขาจะไอ้นี่ไงเขาจะเชื่อใจเราไงไม่ได้งัวโนเนมไง เห็นแม่เห็นพ่อไง
เห็นมันรู้พ่อรู้แม่
เออ
มันออก มันมันออกใบเพชรได้แล้วนะ
ได้
อืม อันนี้เป็นลูกผสมครับ
ผสม
ครับผม อืม ตัวผู้
สองสองปีฝ่า
เอาตัวผู้ตัวนี้ลูกผสมไหมครับ ลูกผสมเหมือนกันนะ
ครับ
ควายสวยงาม ตัวนี้ควาย
ลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้านะเนี่ย อืม ควายยังมีแบ่งไหมเนี่ยยังไม่แบ่งนะครับ
ยังไม่แบ่งครับ แบ่งอยู่แต่ราคาตอนนี้มันแบ่งไม่ไหวไง
อืม
ซื้อมาแม่ละเก้าหมื่นแล้วอ่ะ
อันนี้ซื้อมาเก้าหมื่น
เออ
แม่ลูกเก้าหมื่นอืม
แล้วแบ่งไม่ได้ไง
อ๋อคู่นี้ใช่ไหมเก้า
อืม ตอนนี้ราคาไม่ถึง
เออซื้อตอนท้องมาเก้าหมื่น กับพี่ชายเขาตัวหนึ่ง ตอนนี้ขาย
นี่ถ่ายรูปตรงนี้ โอเคครับ วางเลยครับโอเคครับ ถ่ายรูปสวยๆมันกินยาเนี่ยถ่ายรูป